โเช่อมน่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน,นวันนี้ก็พบกับอุหานเราเชื่อนะคะนักเรียนพอจะทราบไหมคะว,ว่าวันนี้เราซือจะมาสอนนักเรียนในเรื่องอะไรไหนลองเดาหน่อยสิใช่คะ่ะเก่งมากเลยคะ่ะถูกต้องคะ่ะวันนี้นะคะเราซื้อจะมาสอนนักเรียนในเรื่องระบบเสียงในภาษาจีนกันคะ่ะนักเรียนรู้รหรือเปล่าว่ามันแปลว่าอะไรถ้านักเรียนยังไม่รู้นะคะงั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยคะ่ะ ระบบเสียงในภาษาจีนนะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามาักจะนิยมเรียกกันว่าพินอินซึ่งเป็นระบบที่นำมาเป็นสัญลักษณ์ในการสะกดคำการอ่านออกเสียงของตัวอักษรจีนในภาษาจีนนั่นเองค่ะเรียนเอ๊นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราจะต้องเรียนพินอินดังๆที่เราก็เรียนตัวอักษรจีนไปแล้ววันนี้นะคะเราคือจะ พานักเรียนไปทำความรู้จักกับเจ้าพินอินได้มากขึ้นค่ะเราไปดูกันเลยนะคะพินอินนะคะในภาษาจีนจะออกเสียงว่าพินยินซึ่งหมายถึงการทำเสียงภาษาจีนที่จะทำให้เราสามารถเขียนหรืออ่านภาษาจีนได้สะดวกยิ่งขึ้นและยังช่วยให้เราออกเสียงได้อย่างถูกต้องและแม่นยำด้วยค่ะ โดยพินอินนะคะจะต้องมีองค์ประกอบของ3มองค์ประกอบเลยค่ะองค์ประกอบที่1นนะคะเสียงพย,ยัญชนะหรือที่เราเรียกในภาษาจีนว่าเชิงหมู่เชิงหมู่องค์ประกอบที่สองนะคะคือสละในภาษาจีจะออกเสียงว่าวิ่นหมู่วิ่นหมู่และองค์ประกอบที่สนะคะคือเสียงวรรณยุกหรือเชิงเสี้ยวเชิงเตี้ยว เสียงวรรณยุกหรือชงเตี้ยวเนี่ยจะทําให้พินอินมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะแต่ในวันนี้นะคะเราชืจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของเสียงพยัญชนะก่อนค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องพยัญชนะกันวันนี้เราชืมีคลิปวิดีโอมาให้หนักเรียนได้ศึกษาก่อนไปเรียนพยัญชนะกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอที่เราคือนำมาให้ดูเรามาเรียนเสียงพยัญชนะหรือเชิงหมู่กันเพิ่มเติมนะคะพยัญชนะในภาษาจีนหรือเชิงหมู่เนี่ยมีทั้งหมด21เสียงดังนี้ค่ะวปัว 摸。Oh. การออกเสียงที่เราซื้อได้ออกไปเมื่อกี้นะคะก็คือเสียงพยัญชนะในภาษาจีนทั้งหมด21บเเสียงนั่นเองค่ะเมื่อกี้นะคะเราซื้อได้บอกว่าเสียงพยัญชนะหรือเชิงมูเนี่ยมีทั้งหมด21เสียงถูกหรือเปล่าคะใครจาได้บ้างเอ่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพยัญชนะยังมีอีกสองเสียงนะคะคืออ e ีกับอูแต่ว่าทั้งสองเสียงนี้ อี e และอูเนี่ยเป็นได้ทางพยัญชนะและสระเลยโดนแยกออกมานะคะเอาละค่ะนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนรู้เสียงพยัญชนะกันไปบ้างแล้วตอนนี้เราก็มาฝึกออกเสียงกันเถอคะค่ะโดยที่เราซื้อนะคะจะพูดแต่ละตัวเนี่ยสามครั้งแล้วให้นักเรียนออก,สออกเสียงตามเราซือนะคะเอาละค่ะมาตัวที่หนึ่งกันเลยนะคะปูว เอ,อกเสียงตามเราเ้อค่ะดีมากค่ะงั้นเราไปตัวต่อไปเลยนะคะพวพูพูมาเรียนออกเสียงตามเราเ้อค่ะดีมากค่ะงั้นเราไปตัวต่อไปเลยนะคะมัวมัว มัวนักเรียนจำทันไหมเอ่ยโอเคค่ะตัวต่อไปนะคะปวปวปวนักเรียนเอาเสียงตามเราซื้อค่ะดีมากค่ะดีมากแล,ล้วไปตัวต่อไปเลยนะคะ เอ,อกเสียงตามได้เลยค่ะดีมากค่ะตัวต่อไปนะคะเธอเธอเธอไมเรียนอ,อกเสียงตามค่ะดีมากค่ะดีมากตัวต่อไปนะคะนานานาไม่ได้เอาอเสียงตามหลัซื้อค่ะ ดีค่ะดีมากค่ะตัวต่อไปนะคะเลอเลอลออกเสียงได้ดีมากเลยนะคะงั้นเราไปตัวต่อไปกันค่ะเกก เอาอเสียงตามเราซื้อค่ะดีมากค่ะตัวต่อไปนะคะเคเคเนเรียนออกตามเราซื้อด้วยนะคะดีค่ะดีมากค่ะตัวต่อไปนะคะเฮ ฮฮดีมากค่ะออกเสียงได้ดีมากค่ะเรา่อไปค่ะจีจีจีนักเรียนออกเสียงตามเราื้อค่ะ ดีค่ะดีค่ะดีมากค่ะตัวต่อไปนะคะชีชีช,ชีอ่านักเรียนลองออกเสียงเองค่ะดีมากค่ะดีมากตัวต่อไปกันเลยนะคะชีคี ออกเสียงเองสิคะอ๋อออกได้ดีมากค่ะดีมากนั้นเราไปกันที่ตัวต่อไปเลยนะคะอันนี้นะคะนักเรียนเห็นไหมคะสี่ตัวนี้จะดูค่อนข้างออกเสียงยากนิดนึงเราซือเลยมีเ,ลเคล็ดลับมาฝากค่ะคือทั้งสี่ตัวนี้นะคะเวลาที่เราจะออกเสียงนั้นเราจะต้องทําการบบนลิงเข้าไปด้วยนะคะดูจากเราชื่อเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวแรกนะคะจูจ่จู่จู่ถักเล้เเาออกเสียงตามเราซื้อสิคะอ๋อออกเสียงได้ดีนะคะงั้นเราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่าคะ่ะชูชูชูลองออกตามสิคะ ดีค่ะดีมากค่ะงั้นเราไปตัวต่อไปกันเลยนะคะตัวนี้จะสองตัวนี้จะเอกเสียงคล้ายๆกันนะคะแต่จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะงั้นเรามาลองฟังกันเลยนะคะชือช่อชือ่อชื่อนันนักเรียนเราเออกเสียงตามให้เราซื้อฟังสิคะดีมากค่ะดีมากแล้วตัวสุดท้ายของตัวอนนี้นะคะยู y ูยูนักเรียนเราออกตามสิคะเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะงั้นไปสามตัวสุดท้ายกันนะคะตัวแรกนะคะจูจูจูนักเรียนเราออกตามให้เราฟังเลยสิคะ ดีมากค่ะดีมากงั้นเราไปตัวต่อไปกันเลยนะคะชือช่อชือ่อชื่อไหนนักเรียนลองออกเสียงเองสิคะเก่งมากๆเลยนะคะและเราก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะซือซื้อซือ,ซอนักเรียนเราออกเสียงตามให้เราซื้อฟังเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะดีมากหลังจากที่เราได้ฝึกออกเสียงกันไปแล้วนะคะวันนี้เราซือก็มีการบ้านให้นักเรียนกลับไปศึกษาและทบทวนเพิ่มเติมค่ะเรามาดูกันเลยค่ะว่ามันจะมีอะไรกันบ้างอันนี้นะคะเป็นใบความรู้เรื่องพยัญชนะของภาษาจีนค่ะที่เราซือได้ทําไปให้เพื่อนนักเรียนยังไม่เข้าใจหรือย,ยังออกเสียงไม่ชัดก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบความรู้นี้ได้เลยค่ะ การบ้านสำหรับวันนี้นะคะก็คือจะมีสองแผ่นคือการให้นักเรียนทุกคนเนี่ยคัดตามรอยเส้นปรกพยัญชนะในภาษาจีนนะคะก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะตอขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะเด็กๆ 波婆摩佛的特那。